ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้คูติน-แนทจะมาเล่าข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 12 เดือน 12 ปี 2566 ครับ โดยข่าวแรกในวันนี้ ทาง Sky Sports ของเยอรมันนะครับ ได้ confirm ว่าทางลิเวอร์พูลได้ให้ความสนใจดาวรุ่งของฮอฟเฟนไฮม์นะครับวัย 21 ปี โดยลิเวอร์พูลเนี่ยได้ให้ความสนใจแม็กซิมิเลียน ไบเออร์นะครับ ชื่อไม่แน่ใจว่าอ่านงี้หรือเปล่านะครับ โดยเขาเนี่ยเป็นกองหน้าหมายเลข 9 แบบกองหน้าธรรมชาติเลย ซึ่งตอนนี้ติดทีมชาติเยอรมันชุด U21 ซึ่งทางเยอรมันเนี่ยได้รายงานว่าค่าตัวเนี่ย ไม่ใช่ค่าตัวสิ ค่าฉีกสัญญาในซัมเมอร์เนี่ย จะมีมูลค่าอยู่ที่ 30 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามเนี่ย ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมระดับท็อปจากอังกฤษทีมเดียวที่สนใจในการคว้าตัวนักเตะฮอฟเฟนไฮม์รายนี้ มีทีมพรีเมียร์ลีกหลายๆทีมที่สนใจรวมถึงเบรนท์ฟอร์ดด้วย โดยเจ้าตัวเนี่ยได้ลงเล่นในบุนเดสลีกาไปทั้งหมด 13 เกม จัดไป 6 ประตู แล้วก็ยิงไปอีก 4 แอสซิสต์ ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจเป็นอย่างมากเลย ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ในศึกยูโร 2024 ที่เจ้าตัวเนี่ยอาจจะถูกเรียกติดทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ แต่ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีแบบแนวรุกระดับท็อปถึง 5 คน ไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ ดิอาซ โมซาลาห์ นูนเยส โจต้า และกักโปเนี่ยมี option แนวหน้าให้เลือกเยอะมากมาย ซึ่งก็อาจจะทำให้แบบการย้ายตัวของไบเออร์เนี่ยอาจจะแบบไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ แต่ก็ต้องดูนะว่าแบบฟอร์มตอนนั้นเป็นยังไง อาจจะยังไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวหรอก ถ้าย้ายจริงก็คงเป็นช่วงซัมเมอร์หน้าเลย เนี่ยเขามีสถิติอันนึงครับ ก็คือเป็นนักเตะที่เร็วที่สุดเป็นอันดับ 2 ในบุนเดสลีกาซีซั่นนี้ โดยความเร็ว speed นะ top speed นะ อยู่ที่ 35.45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เร็วนะ เร็วเรื่องเลย อันนี้จะให้พามาดูสถิติ การยิงนอกกรอบนะครับของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ปี 2009 เนี่ย ถ้าเห็นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าก่อน ถ้ายุคเจอร์เก้นคล็อปจะมาช่วงประมาณ 2015-16 นะ ถ้าเห็นได้เลยว่าช่วงแรกๆเนี่ย ช่วง2 ปี 2-3 ปีแรกนะที่เขามาคุมเนี่ย เปอร์เซ็นต์การยิงนอกกรอบเนี่ย สูงกว่า 40 นะ มีอันนี้ 39 แล้วก็จะ2ซีซั่นแรกเนี่ยยิงเลข2หลักเลยจากนอกกรอบอันนี้แค่ในพรีเมียร์ลีกนะ แต่ว่าพอหลังจากปี 2018 เนี่ย มาถึงปีปัจจุบันเลยอะจะมีเพียงแค่ปีที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะ ที่ได้ประตู 14 ลูกจากการยิงไกลแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การยิงนอกกรอบอะแค่ 30% ซึ่งนับตั้งแต่ปี 2018 มาถึงปีปัจจุบันนะ ปีปัจจุบันนะมีเปอร์เซ็นต์ยิงนอกกรอบมากที่สุดเลยคือ 39% ก็คือลิเวอร์พูล 2.0 เนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนสไตล์การเล่นนะแต่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประตูจากการยิงนอกกรอบมากแต่ว่าทำให้รู้เลยว่าแบบนักเตะหลายๆคนอ่ะมีการพยายามในการเข้าทำจากนอกกรอบมากขึ้นกว่าในช่วงแบบ 4-5 ปีที่ผ่านมา อันนี้ไมก้าริชาร์ดได้บอกนะว่าเขาอ่ะเชื่อว่าเอเลียตเนี่ยสามารถ ลงเล่นให้กับทุกทีมในพรีเมียร์ลีกได้หมายถึงลงเป็นตัวจริงให้กับทุกทีมในพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับ โดยบทสัมภาษณ์เขาได้บอกว่าเนี่ย เขาบอกว่าฮาวิเอเลียตเนี่ยมันคืออาจจะไม่พร้อมเล่นกับลิเวอร์พูลในทุกๆ week แต่ว่าเขาสามารถเนี่ยเล่นให้กับทุกทีมในพรีเมียร์ลีกได้เลย แค่เขาได้บอลแล้วเขาหาพื้นที่เนี่ย แล้วเขาก็สามารถทำสิ่งต่างๆต่อไปได้เลย ผมคิดว่าเขาดีเกินกว่าที่จะนั่งบนม้านั่งสำรอง แต่ว่า ในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยคุณก็รู้ ว่าผมหมายความว่ายังไง ผมคิดว่าการเปลี่ยนตัวของคล็อปเนี่ยสุดยอด ก็คือที่จะสื่อก็น่าหมายความว่าแบบดีเกินกว่าจะเป็นสำรอง แต่ว่าในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือก็รู้ว่าแนวรุกกับแนวรับกับกองกลางอ่ะคุณภาพก็สูงอ่ะ มากกว่าสำรองแต่ว่ายังไม่ถึงตัวจริงอ่ะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็นสำรองก็คือแบบสร้างความแตกต่างได้แน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเอเลียตแค่อายุ 20 ปีเอง เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยมีนักเตะลิเวอร์พูลถึง2คนในทีม EAFC 24 นะ มาทายกันซิว่าเป็นใคร คนแรกเนี่ยเป็นเวอร์จิลฟานไดค์เห็นอะไรตรงนี้อีกคนหนึ่งเพื่อนเห็นกันไหมครับ นี่โซบอสไลน์ มาดูบทสัมภาษณ์ของอาริสันนะครับที่พูดถึงเป้าหมายในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ เขาได้บอกว่า เป้าหมายของพวกเราเนี่ยก็คือการคว้าแชมป์ลีก แต่เราก็ต้องโฟกัสอยู่ที่เกมต่อเกม สุดยอดมากอาริสันเกมเมื่อแล้วก็จัดไป2เซฟ ส่วนนี้เป็น ที่นั่งฝั่งแอนฟิลด์โรดนะครับได้มีการทดลองเปิดใช้นะ ก่อนที่จะใช้จริงในเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้ โดยที่เจอร์เก้นคล็อปก็ได้ มากล่าวพูดนะครับ ซึ่งคำพูดเขาเดี๋ยวผมอ่านนี่อันนี้คำพูดเขา เขาบอกแล้วความจริงแล้วตอนแรกอ่ะ ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกองกลางตัวรับบางคนนะครับที่ไม่ต้องการจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลและดูสิ ว่าตอนนี้เป็นยังไงเขาก็ขำนะ <laughs> ซึ่งก็ไม่ต้องสืบเลยนะว่าเขาพูดถึงใคร ตามภาพเลยครับ นี่เป็นภาพของเตียโกอาคันตาร่านะครับ โผล่มาที่สนามซ้อมลิเวอร์พูล หวังว่าจะกลับมาได้เร็วๆนี้นะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ หลังจากที่ แอนฟิลด์น่ะจะมีแฟนเพิ่มนะ แฟนเข้ามาดูเยอะนะครับ ในเกมที่เจอกับยูไนเต็ด คล็อปได้กล่าวล้อนะครับ ลาเวียกับไคเซโด แอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับ จะกลับมาได้ในช่วงมกราเตียโกยังมีชีวิตอยู่นะครับ และลิเวอร์พูลอยู่จ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะครับ วันนี้ก็ขอจบข่าวลิเวอร์พูลไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับ หรือสามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ แล้วก็ขอฝากเพจคูติน-แนทไว้ด้วยนะครับ ไว้คอยอัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ